พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะใครเข้าไม่เห็นไลฟ์หรือคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ เขาอยากคุยกับคุณมากที่สุดเลย เขาอยากคุยกับคุณมากที่สุดเลย มาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครที่อยากคุยกับคุณ ที่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารจากไพ่สำรับนี้ พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศี ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้ในการ random นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเขาอยากคุยกับคุณมากที่สุดเลยตอนเนี้ยนะคะ ดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใครจะตรงใจกับที่คุณคิดไหมนะคะ ยิ้มก่อนอ่ะยิ้มแล้วรับพลังงานดีๆค่ะนะคะ เขาอยากคุยกับคุณมากที่สุดเลย โอเคค่ะนะคะ Queen of Cup คนนี้นะ เขาอยากคุยกับคุณ เขามีเรื่องที่อยากจะเปิดใจให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้ฟัง เขาคนนี้นะ เหมือน Queen of Cup ภายนอกเนี่ยดูสวยงามมาก ดูเข้มแข็ง แต่ภายในเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอ ภายนอกดูเข้มแข็ง ภายในอ่อนแอ เบื้องลึกในภายในเนี่ยไม่ค่อยมีใครได้รับรู้ว่าเขาเป็นยังไง นอกจากคุณธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก มีนกรกฎพิจิก Queen of Cup ก็เปรียบเหมือนว่าตัวเขาอะต้องภายนอกอะต้องดูสวยงามมากๆ ต้องดูแบบเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว คือเหมือนเขาอยู่ในสังคมที่มันมีมาตรฐานนิดนึง หรือต้องทำยังไงมันหลุดออกจากแพลตฟอร์มตรงนั้นไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะทำตัวออกนอกกรอบได้คนคนนี้นะนะคะ เหมือนเขาต้องดูแลธุรกิจกิจการเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ตามที่ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย คนคนนี้มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงมากๆ เอาจริงๆอ่ะเขามีความใจดีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เขาครุ่นคิด เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ครุ่นคิดในใจเขา เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ครุ่นคิดในใจเขา และเขาก็ไม่สามารถที่จะพูดนะคะ หรือที่จะบอกใครได้ เขาเก็บเงียบ เก็บความรู้สึกนี้ไว้อยู่คนเดียว ซึ่งเขาจะไม่แสดงออกให้ใครได้รับรู้ หรือได้เห็นเบื้องลึกในใจเขาเลย เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีอุดมการณ์มีเป้าหมาย มีสิ่งที่มันสำคัญหรือสิ่งที่มันเติมเต็มมากๆ ทุกๆอย่างค่ะ ทุกๆอย่างเขากำลังพยายามเปลี่ยนแปลงกำลังพยายามแก้ไข ณจุดใดจุดหนึ่งของชีวิตให้มันไปดำเนินการที่ถูกต้อง เขาค่อนข้างที่จะต้องทำให้ตัวเองเป็นผู้นำทั้งๆที่เขาบางทีเขาก็ไม่อยากจะทำอะไรเขาอยากจะสบายๆง่ายๆเรียบๆแต่เขาต้องทำเพราะเขาอยู่กับคนที่มันเป็น มีอีโก้เยอะ ตัวเขาก็จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น ธาตุน้ำค่ะ ดูเห็นไหมคะ นิ้วเรียวมาก นิ้วเรียวยาว ผิวดี ผิวสะอาด เขาเนี่ยอยู่แดนไกลจากคุณแน่ๆเลย ถ้าดูจากลักษณะแบบนี้นะ แต่มีความรัก มีคำพูด อยากสื่อผ่านจากไพ่เนี่ยให้กับคุณได้รับฟัง Queen of Cup คือราชินีถือถ้วยนะคะ เข้าใจดีนะ ธาตุน้ำค่ะ ชาวราศีพฤษภกันมังกร ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ธาตุน้ำนะคะ เน้นธาตุน้ำก็คือเขาใจดีค่ะ ใจดีเขามีเมตตานะ จริงๆคนคนนี้ถูกปลูกฝังอบรมเลี้ยงดูมาด้วยความเมตตา แต่ แต่สังคมที่เขาอยู่ หรือสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ เขาจำเป็นต้องมีอีโก้ หรือมีการวางตัว วางตัว ไม่ให้แบบหลุดฟอร์ม หลุดในสิ่งที่เขาทำ ตอนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีอะไรที่มันพยายามที่จะทำให้ตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองมี มีความก้าวหน้า มีความคิด มีเป้าหมาย มี มีอะไรที่มันทำให้ตัวเองสำเร็จไปด้านหน้านะคะ ตัวเขานะ อืม เหมือนเขาต้องทำตามผู้ใหญ่ ทำตามคนอื่น ทำตามในสิ่งที่บางทีเขาก็ต้องทำอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะทำอะไรแบบนั้นนะคะ บอกให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้หัวใจเขาอะมันกำลังสื่อผ่านไพ่ใบเนี้ยเพียงใบเดียวนะสื่อมาให้คุณฝากบอกมาให้คุณหรืออยากจะพูดอะไรกับคุณ เขาอะอยากพูดกับคุณมากที่สุดเลยตอนเนี้ย เหมือนเขาอึดอัดอะในใจเขาอึดอัดในใจเขารู้สึกว่าเขาก็วนกวายอยู่ไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้พูดหรือไม่ได้กล่าวอะไรออกไปให้คุณได้รับรู้ให้คุณได้เห็นความเบื้องลึกในใจเขา ไพ่ใบเดียวขยายได้เยอะมากๆเลยถึงความรู้สึกของเขา แล้วตอนนี้เขามีสิ่งที่มันอึดอัดควีนเขามีความจริงอยากจะพูดในใจของเขาที่เขาพรั่งพรูอยู่เนี่ย เขาเก็บไว้ เขารอที่จะเจอคุณหรือเขารอจังหวะ เพียงแค่นั้น เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่ร้อนเหมือนกันนะ น้ำกับลม ทำเร็วคิดเร็วเพราะเขาอยู่กับคนที่ต้องมีความคิดอะค่อนข้างเยอะมาตรฐานของความคิดอะมันเยอะอะ แล้วก็ต้องเป็นผู้นำคนดูแลคนเยอะมากๆมากกว่าสิบคนขึ้นไปอะ ต้องเป็นผู้นำค่ะหลุดจากกรอบหลุดจากสิ่งเดิมๆที่เขาเป็นไม่ได้เลย เอาง่ายๆคนคนนี้จะต้องอยู่ในมาตรฐานที่มันมั่นคงจริงๆตัวเขาเองอะเขาก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่อะไรที่มันเป็นแบบที่มันไม่โอเคสำหรับเขา เขากำลังพยายามเรียนรู้เขากำลังพยายามศึกษา กำลังพยายามเข้าใจพฤติกรรมของคนรอบข้างหรือสิ่งต่างๆบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาต้องทำอะไรที่มันเหนื่อยเพื่อคนอื่นขนาดนี้ จนหลงลืมความรักหรือหลงลืมคนที่เข้าใจเขาหรือสนใจเขาอ่ะก็คือคุณ เขาไปปละละเลยความรู้สึก ของคนรัก เขาทำงานจนหลงลืมคำพูดหลงลืมคำสัญญาบางอย่างคนคนนี้นะ เขาเพิ่งตื่นรู้ตื่นเห็นมาตอนนี้คุณนิ่งตอนนี้คุณนิ่งกับเขามากนะคุณใช้ความนิ่งกับเขา ใช้ความนิ่งใช้ ใช้อะไรที่มันเป็นเหมือนแบบคุณจำเป็นต้องนิ่งอะ ถ้าคุณไม่นิ่งคุณก็จะเหนื่อยกับเขานะ เอาง่ายๆถ้าคุณไม่นิ่งเลยนะถ้าคุณไม่นิ่งถ้าคุณแบบยังยังใช้ชีวิตเหมือนแบบ อะไรแบบเนี้ยคุณก็คือคุณก็จะยังเหนื่อยกับเขาต่อไป ยังจะเหนื่อยต่อไปยังจะเหมือนแบบยังต้องทำอะไรเพื่อเขาต่อไป ฉะนั้นแน่นอนค่ะถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งใช่ไหมเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะดูใจหรือเลือกที่จะทำยังไงก็ได้ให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 ้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันไปต่อได้คุณนิ่งเพราะคุณตัวคุณเองถ้าดูจากไพ่สองใบนี้แล้วคุณก็ไม่ได้ที่อยากจะอยากจะเหมือนแบบเลิกกับเขา แค่คุณพักหัวใจตัวเองก่อนแป๊บหนึ่งให้เขาทำตามความฝันในสิ่งที่ต้องการคุณก็ไม่ได้อยากจะขัดขวางเขาหรือไม่ได้อยากจะพูด อะไรเดิมๆกับคนเดิมๆหรือสิ่งเดิมๆอะไรกับเขาแบบนั้น เพราะคุณก็อยากที่จะเหมือนแบบมีสมาธิมีสติมีสิ่งที่คุณอยากทำเยอะแยะมากมาย คุณไม่อยากจะมาอยู่ในที่เดิมๆหรือสิ่งเดิมๆที่มันเป็นณปัจจุบันเนี้ยคุณกับเขาอะมันเหมือนแบบระหองระแหงกันนะ ระยะทางเนี่ยมันมีผลกับชีวิตคุณอยู่แล้วระยะทางในการคบกันเนี่ยมันก็มีผลกับชีวิตคุณกับเขาอยู่แล้วยิ่งมาคำพูดที่มันไม่ดีกับของเขาอีก เขาเป็นคนบ้างานค่ะเป็นคนซื่อสัตย์ต่อองค์กรหรือเป็นคนที่ใส่ใจการทำงานมากเกินไปจนหลงลืมตัวเขาเอง สุขภาพก็ไม่ค่อยดีภูมิแพ้ปวดหัวเวียนหัว กระบอกตาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นหมดปวดเนื้อปวดตัวนะเขาจะถ้าเขากับคุณยังคุยกันอยู่เนี่ยเขาก็คุณจะบ่นให้คุณฟังเป็นประจำแล้วบ่นเรื่องงานให้คุณฟังตลอด แต่ตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณอยากเฟดตัวเองมาคุณรู้สึกเหนื่อย คุณอยากให้เขาเข้าใจคุณบ้างอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนเนี้ยเขารู้สึกเหงาจริงๆนะ เขารู้สึกเหงาอ่ะเขาเหมือนพยายามทำเพื่อคนอื่นตลอดอ่ะเขาเสียสละนะให้คนในครอบครัวเขารักครอบครัวเขามากนะเขารักพ่อแม่เขาเนี่ยข้อดีของเขาคือจุดไฮไลท์ของเขาเลยคือเขากตัญญูต่อพ่อแม่เขา เขาซื่อสัตย์เขาแบบเขารักครอบครัว อันนี้ก็คือต้องให้เขานะคนคนนี้ นะเขาเขาเขารักครอบครัวอันนี้เป็นข้อดีของเขามากๆเลย ต้องต้องเห็นดีเห็นงามกับเขานะถ้าการรักครอบครัวของเขาเนี่ย แต่ว่า เขาก็เหนื่อยกับครอบครัวเพราะเขาแบบคนในครอบครัวบางคนน่ะสวัสดีจ้ะคนในครอบครัวบางคนก็ทำหนี้ทำสินให้เขาเขามีเงินอ่ะไม่ค่อยมีเงินเก็บหรอกคนคนนี้นะ มักจะโดนถูกยืมตลอดจากคนเพื่อนจาก ญาติพี่น้องจากอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่รักอะรักครอบครัวรักญาติอะไรเขาจะมักเสียสละแล้วก็จะโดนเอาเปรียบตลอดคุณก็จะรู้เรื่องราวสตอรี่ ของเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะคุณกับเขาตอนนี้แทบจะคุยกันน้อยลงมากแทบจะสื่อสารกันน้อยลงเหมือนหันหลังให้กันคู่สามีภรรยากันเนี่ย ต้องคุยกันโดยเร่งด่วนเลยเพราะมันมีปมในใจกันมันมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างต่างงานต่างคนต่างที่หรือเป็นแฟนกันเนี่ยต่างคนต่างใช้ชีวิตหรือต่างคนต่างที่มันเป็นเหมือนแบบ อยากจะ เอาชนะกันในในช่วงเนี้ย แล้วก็มีคนใดคนหนึ่งอ่ะเป็นคุณนั่นแหละค่ะปล่อยปล่อยวางให้เขาทำไปให้เขาทำในสิ่งที่เขาคือทำความฝันเขาให้สำเร็จคุณไม่อยากไปก้าวก่ายคุณไม่อยากไปพูด ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวคืออยากให้เขาทำแต่คุณไม่ใช่ว่าไม่หวังดีแต่คุณแค่พักใจที่คุณเจ็บปวดหรือคุณต้องการกับเขามากขนาดเทศกาลเนี้ยคุณยังไม่ขออะไรจากเขาเลยอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นฟีลแบบนี้เลย และสิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็คือความเย็นชาของคุณ คือความเย็นชาของคุณที่ปฏิบัติกับเขา ความที่คุณนิ่งๆใส่เขาแล้วคุณก็หาอะไรทำของคุณนะคะหาอะไรทำทำไปเรื่อยในชีวิตคุณคือเหมือนตัวเหมือนตัวเขาอะรู้สึก สำนึกรู้สึก ได้กับพฤติกรรมของคุณที่คุณแสดงออกกับเขา เขารู้สึกถึงใจความความสำคัญรู้สึกว่าตัวคุณอะก็ เหมือน เหมือนว่าตัวคุณก็ไม่ได้ค่อยโอเคหรือโอเพนอะไรกับเขาสักเท่าไหร่นะตอนนี้นะเวลานี้ เขารู้สึกแบบนั้นเลยเขารู้สึกเหงาจริงๆนะเขารู้สึกเหงาเขารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมความรักของคุณกับเขาว่ามันดูจืดชืดขนาดนี้แล้วอะ ทำไมมันไม่หวือหวาทำไมมันไม่รู้สึกว่าคุณอะ แสดงออกทางด้านความรักกับเขาเหมือนเดิมหรือ พูดอะไรก็ได้ให้เขาฟังหรือเรียกร้องความสนใจกับเขาเลย ตอนนี้มันเหมือนแบบเป็นความรู้สึกแบบนั้น แล้ว ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นก็เพราะตัวเขาเองอะที่เขาสนใจคนอื่นหรือคนรอบข้างอะมากเกินไป จนหลงลืมคำพูดคำสัญญาจนหลงลืมสิ่งที่มันเป็นน่ะนะถ้วยเห็นปะไม่ใช่ไม่รักกันนะรักกันนะชอบกันนะหรือบางคู่เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนก็ได้ แต่ในใจอะมันคลิกหรือมันแบบ แทบจะเหมือนแบบอยากจะมาอยู่ด้วยกันแล้วแต่มันก็ขาดความเข้าใจกันนะบางส่วนนะบางส่วนนะนะบางส่วนที่คุณกับเขาเป็นต่อกัน ไฮไลท์ของของ random นี้ก็คือเขาอยากพูดกับคุณ เขามีความในใจที่อยากจะพูด ตอนนี้เขาอยากจะอวดผลงานกับคุณจังเลย แต่เขาไม่รู้หรอกว่า คุณน่ะกำลังเหนื่อยกับสิ่งที่เขาทำ คุณเหนื่อยมากกับสิ่งที่เขาทำ และเขาก็พยายามที่จะเข้าหาคุณมากๆ ความพยายามของเขาอะกำลังจะประสบผลสำเร็จ ในหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ไม่ประสบผลความสำเร็จเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรัก ความรักของคุณกับเขาเหมือนแบบถอยลงกันมาเรื่อย ๆ แต่ไม่เลิกกันนะคะ หรือการคุยกันหรือการดีลกันยิ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณเขาจะค่อนข้างที่มีความมีความรู้สึกว่ามีปมหรือมีความหึงหวงกัน คุณสนใจเขาน้อยลง เขาสัมผัสได้ถึงแบบนี้เลย ทวิตหากันน้อยลง คุยกันน้อยลง เฟซกันน้อยลง หรือ call กันน้อยลง อันเนี้ยในมันมันเป็นรูปแบบหรือเป็นไฮไลท์แบบนี้เลยนะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนแบบกำลังพิจารณาตัวเองว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับความรักของเขา หรือมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวทั้งตัวคุณและตัวเขา มันเกิดจากตัวเขาหรือเปล่า หรือแท้จริงแล้วมันเกิดจากตัวตัวคุณ เขากำลังพิจารณา ทุกความสำคัญของความรู้สึกหรือของความรักที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันเกิดจากความเบื่อหน่ายของคนคนหนึ่งที่ให้สัญญาแล้วทำอะไรไม่ได้แบบนั้น สิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุดก็คือ Queen of Swords ก็คือเขาอยากให้คุณอะคุยกับเขาเหมือนเดิม หรือทักทายเขาเหมือนเดิม แสดงความรักกับเขาเหมือนเดิม อยากให้คุณเห็นใจเขาเหมือนเดิม หรือ อยากให้คุณให้ความสำคัญเขาเหมือนเดิม ตอนนี้เขาพิจารณาตัวเองว่าคุณเหนื่อยกับเขามะ โอ้บางครั้งอะมุมก่อนหน้านี้เขาจะไม่รู้เลยนะว่าคุณเหนื่อยกับเขามากๆ แต่ตอนนี้เขาแบบแบบเริ่มรู้ตัวแล้วก็ตอนที่คุณแบบแสดงความนิ่งๆใส่เขาหรือแทบจะไม่แสดงอะไรให้เขาได้เห็นเลย พอเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณนิ่งเกินไปคุณคุณรู้สึก คุณไม่มีเอฟเฟกต์หรือไม่ปฏิกิริยากับเขาแบบนั้นน่ะ คุณบันเทิงกับเพื่อนน่ะ คุณอยู่กับเพื่อนคุณสนุกมาก คุณใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนอย่างสนุกสนานเลย สองเดือนที่แล้ว สามเดือนที่แล้วเลย เหมือนตัวเขาเองอะได้รับในสิ่งที่เขาทำกับคุณแบบนั้นอะโอ้มีความเหงา มีความท้อ นั่งมองส่องคุณอยู่ตอนนี้ อยากพูดความในใจกำลังจะแสดงความรักให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้รับทราบกำลังจะทำแบบเรียกร้องความสนใจจากคุณหรือดึงจุดสนใจหรือจุดไฮไลท์เนี่ยให้คุณมาสนใจเขา เขากำลังเป็นแบบนั้นเลยค่ะ เขาเรียกร้องความสนใจอยู่นะคะ ตอนนี้เขาเหมือนรู้สึกว่าตัวเขาเหงามากๆเลย เขาเหงาเขา แต่เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครเข้ามา หาเขานอกจากคุณเขารู้สึกเหงาเขารู้สึกท้อนะ รู้สึกเหงาที่จะต้องไปเจอเหตุการณ์เดิมๆเรื่องราวเดิมๆหรือสิ่งที่มันเดิมๆเขาต้องการเพียงแค่คุณ เขาอยากให้คุณเข้ามาหาเขา หรืออยากให้คุณแบบ support เขา อะไรก็ตามตอนนี้ที่เขาทำให้คุณแบบรู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกไม่โอเคกับเขาเขาจะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาอะแย่มากๆเลยนะ ทำไมเขาถึงแบบเป็นเป็นได้เพียงนี้หรือเป็นได้ขนาดนี้ ทำไมตัวเขาถึงไม่มีความกระตือรือร้นหรือจะแสดงออกอะไรออกไป หรือแท้จริงแล้วอะตัวเป็นเพราะตัวเขาที่มัน มันน่าเบื่อ เขารู้นะว่าเขาทำงานเพื่อคนอื่นเยอะจนหลงลืมความรู้สึกที่มันเป็นแบบนั้นอะ แต่ตัวเขาก็เหมือนมันเลือกไม่ได้อะมันมีบางมุมที่เขาไม่ได้พูดบอกกับคุณเลย ข้อเท็จจริงที่เขาอยากจะพูดอยากจะอธิบายให้คุณฟัง ในสายงานเขานะคะเขาอาจจะเป็นในสายงานแบบที่มันพูดอะไรออกไปไม่ได้ ถ้าทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานราชการหรือว่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะพูดกับคุณไม่ได้บางทีต้องติดตามนายบ้างเอ่ยทำงานเพื่อนายเจ้านายเพื่อตำแหน่ง โอ ที มีหนี้มีสินเขามีบางอย่างหรือความลับอะที่ปกปิดคุณโดยที่บางทีอะมันก็เป็นความลับที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยเราไม่ต้องรู้หมดทุกเรื่องเขาก็ได้ มุมมองเป็นแบบนี้ค่ะคุณค่ะ นะคะมุมมองของทางด้านเรื่องความรักหรือทางด้านความรู้สึกเป็นแบบนี้และกระบวนการใจความความรู้สึกความสำคัญจริงๆหรือไฮไลท์จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ เป็นมุมพลังงานทางด้านบวกจริงๆระหว่างตัวคุณและตัวเขามันเหมือนแบบพยายามที่จะเรียนรู้หรือศึกษากัน นะคะเรียนรู้หรือศึกษากันหรือมี moment ที่มันเป็นเหมือนแบบไฮไลท์อะค่ะไฮไลท์ใจความความรู้สึกความสำคัญ มันเป็นในรูปแบบแบบนั้นเลย ใจความความรู้สึกหรือใจความความสำคัญที่มันมีอยู่หรือกระบวนการที่มันมีอยู่มันเรียกว่าความรัก ความต้องการความปรารถนาดีหรือสิ่งสำคัญที่มันกำลังที่จะเติมเต็มกำลังที่จะศึกษาหรือกำลังที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน คือตัวเขาเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าตัวเขาเหงาจริงๆตัวเขาต้องการคุณมากๆอยากคุยอยากพูดกับคุณอยากให้คุณแบบเห็นใจเขาเหมือนเดิม เขากำลังเรียกร้องหรือกำลังทำทุกวิถีทางให้คุณได้ได้กลับมาหาเขา เขากำลังที่จะส่งข้อความรักเข้าหาคุณหรือกำลังที่อยากจะพูดกับคุณมากที่สุดเลยตอนนี้นะเขามีผลงานหรือมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่อยากจะปรึกษาคุณแล้วก็อยากจะให้คุณเหมือนแบบแสดงความยินดีกับเขาแต่เขาก็รอแค่จังหวะที่จะเข้าหาคุณเพียงแค่นั้นเอง นะคะรอจังหวะที่จะเข้าหาคุณ รอให้คุณอารมณ์ดีหรือรอให้คุณแบบเปิดใจให้กับเขามากกว่านี้เขารู้สึกว่า เขายังไม่เหมาะที่จะเข้ามาแบบนี้ แต่ในใจเขาอะเขาอยากจะพูดอะไรหรืออยากแสดงอะให้คุณได้เห็นด้วยตัวเองหรืออะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องแสดงแบบเนี้ยให้คุณได้เห็นถึงความสำเร็จของเขา เขารู้ว่าคุณรักเขามาก เขารู้ว่าตัวคุณน่ะ เหมือนแบบให้ความสำคัญกับเขา ตัวเขานั่นแหละค่ะ ที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับใครหรือ ไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่า เขาควรที่จะทำอะไร ในมุมบางมุมที่เขาเป็นตรงเนี้ย มันก็มันก็ยากเหมือนกันนะ มันก็เหมือนแบบหลายอย่างเหมือนกันที่เขาเป็น เขาต้องเหมือนต้องปรับให้มันมากขึ้น ปรับให้มันมากขึ้น ปรับให้มันดีขึ้น ตัวเขาก็พยายามอยู่ค่ะ ใช้ความพยายามค่อนข้างสูงมาก ตอนนี้นะคะ เขาได้แต่วิงวอน <laughs> ได้แต่วิงวอน ได้แต่อยู่ในในกรอบที่เขาเป็น เขาแบบขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอกับสิ่งต่างๆ ขอแบบขอกับอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณแบบอยู่รอเขาแล้วก็ฟังเขา สายมูก็มานะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนใจแข็งมากๆนะคะ เป็นคนใจแข็ง คุณเหมือนธาตุดินนะชาวราศีพฤษภกันมังกร แล้วคุณก็เหมือนแบบ ถ้าเป็นคนใจแข็ง เป็นคนที่ค่อนข้างที่บอกเข้าถึงยากมาก แล้วคุณก็ไม่ชอบการโกหก คุณชอบพูดความจริง อะไรแบบนี้เขารู้ว่าคุณเป็นคนตรงๆและจริงใจ แต่บางมุมบางเรื่องเขาก็พยายามค่ะ ใช้ความพยายามมากกว่าที่จะเหมือนแบบ เข้าหาคุณน่ะ อยากจะพูดจังเลย อยากจะบอกความจริงจังเลย เอ๊ะ จะต้องทำยังไงดีกับกับสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เขาอยากพูดเลยคืออยากบอกว่ารักคุณ อยากขอโทษค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ขอโทษ อะไรที่เขาทำผิดทำไม่ดีกับคุณน่ะ เขาอยากขอโทษ เขาอยากให้คุณเห็นใจหรือให้อภัยเขา ตอนนี้เขารู้เลยว่าอุ้ยเขาไม่ได้นะ ถ้าไม่ไม่ได้เจอคุณอะหัวใจเขามันพุ่งพล่านหรือ หัวใจเขาเหมือนแบบมันเต้นแรงมากๆ อยากจะให้เจอคุณอะรู้สึก รู้สึกมันกระวนกระวายใจอย่างไรก็ไม่รู้อะรู้สึกว่าเออตอนเนี้ยคนที่สำคัญที่สุดนอกจากเงินทองแล้วนอกจากครอบครัวแล้วนอกจากสิ่งที่มันปรุงแต่งในชีวิตแล้วก็คือตัวคุณ ที่เขาได้มาเนี่ยถ้าไม่มีคุณอะเขาเขาถือว่าชีวิตเขาไม่ตอบโจทย์เลยนี่นะ เขาเจอคนมากมายเลยที่ผ่านมาเจอคนมากมายเข้ามาเขามีตัวเลือกตัวช้อยเลือกแต่คนที่จะอยู่กับเขาได้ที่สุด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 ก็คือตัวคุณเพราะคุณน่ะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ เขารู้ว่าตัวคนที่รับเขาได้ที่สุดก็คือคุณ เขารู้ทันทีว่าคือคุณค่ะเขาไม่เคยมั่นใจขนาดนี้เลยว่า ใครจะมารับในสภาพที่เขาเป็นได้อีโก้ก็หนึ่ง มึนก็หนึ่งอะไรแบบเนี้ยเออ นะ The Lover นะคะก็คือการจับมือทางด้านเรื่องความรัก ไปด้วยกันเขารู้เลยหัวใจตรงเนี้ยมันมีแค่คุณคนเดียว มันมีแค่คุณมันอยากจะมีคุณมันไม่ได้อยากมีใคร แล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะวุ่นวายให้ใครมาวุ่นวายในจิตใจเขามาก The Lover คือไพ่แห่งความรักเขารู้นะว่าตัวเขากำลังแบบตกหลุมรักคุณมากๆ ตัวคุณก็นิ่งใส่เขา อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยนิ่งใส่ มันเป็นสิ่งที่เขากลัวมากๆเลยว่ากลัวคุณจะเสียเสียคุณไปให้กับคนอื่นอ่ะเขาเขากลัวมากๆ เขาไม่อยากได้ได้อยากจะเจออะไรแบบนี้เลยอ่ะ Lover คือเป็นไพ่ของความรักนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นแสดงว่าคนคนนี้ กำลังสื่อสารมาให้คุณได้รับรู้เนี่ย อยากจะพบเจอจังเลย ทำยังไงดีที่จะเจอ มันมันเหมือนแบบการรอคอยเนี้ยไม่ไหวแล้ว อยากจะเจอคุณมากเอามากๆเลย อยากจะพบ อยากจะเจอ อยากจะคุย อยากจะเจรจา หรือพูดความในใจเนี่ย The Star เขามองคุณเป็น The Star เลย หรือเป็นคนคนหนึ่งที่รู้สึกอบอุ่น อบอุ่นมากๆนะคะ อบอุ่นทางด้านจิตใจ คุณมีจิตวิญญาณทางด้านเรื่องความรักเยอะ มุมมองของด้านเรื่องความรักของคุณเป็นพลังงานด้านบวกที่เขาแบบอยากได้รับตรงนี้ และเขาอยากได้รับแบบนี้ต่อไป เขาทนไม่ไหว เขาก็วนกวาย และเขาจะมาหาคุณ สิ่งที่เขาอยากพูดคือความรักค่ะ อยากจะแสดงความชัดเจนให้กับคุณ อยากมอบความรักให้กับคุณ อยากให้คุณยกโทษหรือเห็นใจเขา พลังงานนี้มันตรงกับคุณมากนะคะ มันตรงจริงๆนะ คนนี้ที่อยากจะพูดกับคุณคือคนปากแข็ง คนใจแบบนักเลง คนที่เหมือนแบบนิ่งๆหน่อย ฟอร์มหรือมาดเยอะหน่อย แต่เขาอะมีใจ มีใจค่ะ มีใจที่จะบอกความรักความในใจให้กับคุณ นะคะ รอเขาจะมาในเร็วๆนี้มาพูดกับคุณ อาจจะเป็นคนต่างแดนหรือต่างชาติก็ได้ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน ขอให้มีความสุข แล้วก็ พลังงานสิ่งดีๆที่คุณคิดบวกเนี่ย มันจะช่วยเหลือคุณให้ความรักของคุณไปในทิศทางที่ดีและถูกต้องค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ